ก็บอกมึงแล้วอย่ามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้มันน่ากลัวจริงๆเลยก็ผมอยากกินนะสิ
ข้าจะดูดพลังวิญญาณของพวกเจ้าให้เหมือนดูดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลย
อย่าได้กลัวไปฮีโร่คนนี้มาแล้วจ้า ฟันกระจายใครก็หยุดจอนคนนี้ไม่ได้หรอกข้าต้องการจะเป็นไนท์ที่เก่งที่สุดในปัตตภี โอ้โหนี่มันหมาป่าอยู่ที่ไหนหรือเรียกอย่างว่า werewolf นี่เข้ามาเลยเดี๋ยวจอนจัดให้
อาจารย์ เมียวทนไม่ไหวแล้วเจ้าต้องหยุดไอ้ซะ
โอ้ยทำไมขยับไม่ได้เลยแล้วตกลงมึงหมาหรือแมว
หมาหรือแมวก็ช่างกู ตายซะเถอะ
เดี๋ยวมึงกำลังจะทำอะไรน้องกู
โอ้พี่เดฟชาวร็อกมาช่วยชีวิตผมแล้ว
ฟัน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 
ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันฟันฟันแล้วก็ฟัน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 
สลายล่าง
ขอบคุณมากครับพี่เดฟชาวร็อก
ที่มาที่นี่ก็จะบอกว่ามึงอะลืมจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมื่อกี้นี่
อ้าวตกลงพี่ไม่ได้มาช่วยผมหรอกเลยโปรดติดตามตอนต่อไป